วันนี้นะคะครูปาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะที่ดีท็อกถึง 6 ระบบเลยตับ ไตลำไส้หลอดเลือดอนุมูลอิสระและนะคะหัวใจนะคะทุกคนเราอยากให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงเราอยากทานอาหารเสริมดีๆเราอยากเห็นผลในการดูแลร่างกายตัวเองแต่เราไม่เคยดีท็อกตับไตลำไส้หลอดเลือดอนุมูลอิสระและอีกข้อที่6คือหัวใจค่ะลำไส้เราทำงานทุกวันค่ะ แต่คุณไม่เคยดีท็อกเลยคุณไม่เคยล้างให้สะอาดเลยกับหลายคนทำไมท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนเป็นโรคนั่นโรคนี่เวียนหัวเวียนไส้ไมเกรนทุกอย่างมันตีกลับมาหมดเลยค่ะเพราะเราไม่เคยล้างลำกินอาหารเสริมไม่เห็นผลกินคอลลาเจนไม่เห็นผลกินยาทำไมไม่เห็นผลเพราะคุณไม่เคยล้างนะคะภายในคุณเลยค่ะวันนี้ครูปามาแนะนำนะคะดีท็อกนะคะตัวนี้นะคะเยอะมากๆเลยนะคะส่วนผสมให้ดูเลยนะคะให้ดูกันเห็นเลยว่าส่วนผสมของเราเยอะมากๆไม่มียาถ่ายไม่มียาลดความอ้วนค่ะสุขภาพดีไม่พอ หุ่นคุณก็ดีระบบขับถ่ายคุณก็ดีระบบไหลเวียนเลือดคุณก็ดีอนุมูลอิสระคุณก็ดีตับไตลำไส้คุณก็ดีเมื่อไหร่ที่ไส้คุณดีโอ้โหไส้ไม่รู้กี่ขนนะคะในร่างกายเราถ้าไส้เราดีไส้เราสะอาดทุกอย่างมันดีหมดเลยใครที่ทานกับน้ำเปล่าไม่ได้นะคะแนะนำให้กินกับนมเปรี้ยวนะคะเพราะว่าของเขาไม่ขัดสีไม่ขัดอะไรเลยมาสดๆเพียวๆนะคะเป็นสารอาหารเน้นๆคนบอกว่ากินไม่ได้เลยกับน้ำเปล่าค่ะแนะนำกินกับนมเปรี้ยวแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ ของเราจะเป็นผงแบบนี้เลยค่ะสกัดมาแบบไหนมาแบบนั้นเลยนะคะ วิธีการทานที่ถูกต้องนะคะทุกคนค่ะอย่าให้เมท็อกของเราอืดในแก้วเมท็อกของเราจะต้องไปอืดในท้องของเราเพื่อลากมูกลากทุกอย่างล้างทุกอย่างนะชงแบบนี้นะคะ รีบชงเลยนะคะชงแบบนี้แล้วกินเลยค่ะ อร่อยมาก ทานกับนมเปรี้ยวก็อร่อยหมดแล้วนะคะครูใส่ใจในการดูแลสุขภาพช่วงนี้นะคะเราออกกำลังกายแต่เราไม่เคยดูระบบภายในเลยร่างกายเราทุกอย่างค่ะโรคภัยไข้เจ็บนะคะเชื้อโควิดทุกอย่างมันถาโถมมาแต่ถ้าเราไม่เคยดูแลภายในเลย มันก็ไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะทุกคนเราดูแลภายในค่ะ ภายในสู่ภายนอกระบบเผาผลาญเราดีผิวพรรณเราดีระบบเผาผลาญเราดีเรากินอะไรก็เห็นผลนะคะ1กล่อง890 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคนถ้ารักตัวเองรักครอบครัวรักพ่อรักแม่ซื้อไปให้ครอบครัวกินให้ตัวเองกินค่ะนะคะครูบอกเลยว่าการันตีคุ้มนะคะกินให้เห็นผลนะคะลองซื้อไปกินนะคะ4กล่องค่ะ กินให้เห็นผลภายใน1 เดือนค่ะระบบคุณจะดีขึ้นร่างกายคุณจะดีขึ้นและคุณกินคอลลาเจนกินอะไรทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นถ้าใครสนใจติดต่อตัวแทนจัดจำหน่ายได้เลยนะคะกับระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับคุณตาค่ะอยากร่างกายสุขภาพดีทานเมท็อกนะคะบอกเลยว่าสุขภาพดีหุ่นดีผิวสวยผิวใสแน่นอนค่ะ